ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันในช่อง F Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามากับเรื่อง ผู้ผดุงธรรมแห่งความชั่ว อี พี ที่สามค่ะ อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ หรือใครอ่านมังงะดีๆก็ไปอ่านในที่เพจผู้แปลค่ะ เพจบุรุษบินได้ ตามลิงก์ข้างล่างเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปรับชมรับฟัง อี พี ที่สามกันค่ะ ตอนที่สาม หนุ่มน้อยกับมนุษย์หยิน โอ๊ยปวดหัวจัง ไอ้ย่าฉันขอโทษนะ แปลกจังที่นี่ที่ไหน ฉันอยู่ที่นี่ได้ยังไง ฉันจำได้ว่าฉันเดินซื้อของอยู่ตอนหัววันนี้นาทำไมตอนนี้ถึงได้มืดแล้วล่ะ ใครมาลอบโจมตีฉันเนี่ย แล้วอันนี้คืออะไร ทำไมมันถึงอยู่กับฉันได้ล่ะ โอ๊ย เจ็บจังหึแม่นาง เจ้าเป็นใครกัน มาจากไหน มาทำอะไร และเอาหน้าอกโจมตีข้าทำไม โอ๊ย เจ็บ ที่จริงก็ไม่สำคัญหรอกว่าเจ้าเป็นใครมาจากไหน แต่เจ้าควรรีบออกไปจากที่นี่ซะ คืนนี้มันค่อนข้างอันตราย โดยเฉพาะกับสาวน้อยแบบเจ้า แถมยังแต่งตัวล่อตะเข้อีก อามีตาพูด ความโชคดีเป็นลาภอันประเสริฐ ข้านั้นยังมีสิ่งสำคัญต้องไปทำ แม่นางโปรดรีบไปโดยเร็วเถิด อันตรายอึกใครกันที่กล้ามาโจมตีหมอผีของลัทธิเต๋า ลัทธิเต๋าในวะ ไม่เห็นเคยได้ยิน ข้าคือหัวหน้ากลุ่ม มีเท่าแห่งพรรคมังกรฟ้า บอกให้เอาวน นางปีศาจ เป็นสมบัติประจำพรรคไข่มุกโลหิตของเรา ที่แกกล้าขโมย ก็แสดงว่าแกไม่อยากจะมีชีวิตอีกต่อไปแล้วสินะ มังกรฟ้าเป็นพวกนักเลงที่ไม่มีชื่อไม่มีแซ่สินะ ถึงได้มาปล้นสาวน้อยตาดำๆเช่นนี้ สูงจังวะ ไร้สาระ จะบอกให้ว่า แกคิดว่าตัวเองเป็นใครวะ ยังไม่รีบใส่หัวไปอีก พวกเราพรรคมังกรฟ้าจะจับใครไม่ต้องดูเลิกแล้วเว้ย ไอ้นี่เลิกขัดตอนที่ข้าจะพูดได้สักที นางนั่นเป็นปีศาจร้ายอีกทั้งยังขโมยของของพรรคเรามาอีก วันนี้เราต้องจับมันกลับไปให้ได้ ทางที่ดีเจ้าหลีกทางซะเถอะ ไม่งั้นศพไม่สวยแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจอคนลำบากผู้ฝึกตนอย่างข้าก็ต้องช่วยสิ อีกอย่างข้ามองทีเดียวก็รู้แล้วว่าคนหรือผี ยายนั่นเป็นคนสวดเองนี่ได้กลิ่นสาบของปีศาจหื่นมาเชียว ไอ้นี่นี่ ท่านทั้งสองหยุดมือก่อน สาวน้อยคนนี้มีอะไรอยากกล่าวสักหน่อย วันนี้ร่างกายของข้ารู้สึกแปลกไปจากเดิม การรับรู้ก็เลือนลาง ควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้ ปกติข้าไม่เชื่อเรื่องผีหรือเรื่องเทพ แต่วันนี้ข้ารู้สึกเหมือนโดนวิญญาณร้ายสิงสู่ ถ้าเป็นข้าที่ทำเรื่องไม่ดีพวกนั้นไป สาวน้อยบอบบางเช่นข้ายินดีคืนของให้พวกท่าน ช้าก่อน มันต้องมีแผนแน่นอน ก่อนหน้านี้มันอัดพวกเราเหมือนเป็นผักเป็นปลา มันจะไปเป็นสาวน้อยบอบบางได้อย่างไรเล่า อืมอืม ไม่ต้องเล่นลูกไม้ โยนมันมาทางนี้ซะ ค่ะค่ะ รับไป น้องจื้อเจ้าไปรับมา ได้เลยพี่เย่ เป็นไงบ้าง พี่มีเท้า มันคือมุกโลหิตถูกต้องแล้ว ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ อ้าแขนข้า พวกแกกล้าดียังไงมาทำกับน้องข้าแบบนี้ พี่น้องของข้าจัดการสับพวกมันให้แหลกไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แกมองไม่ออกหรือไง พวกเราไม่ได้ขยับเลยนะเว้ย ไม่ต้องมาพูด นอกจากพวกแกแล้วยังมีใครอื่นอีก เอ๊ะ ตำนานกล่าวไว้ว่าหลังจากสมัยราชวงศ์ถัง ฮองเฮาหลิวเป็นผู้ที่มีลูกยากเนื่องจากอาการตกเลือดที่เยอะมากอย่างผิดปกติ จักรพรรดิหมิงเห็นดังนั้นจึงมีรับสั่งให้นำสมบัติล้ำค่ามากมายไปถวายให้เพิ่งไหลเพื่อแลกมากับไข่มุกโลหิตหนึ่งหีบ มีอยู่ครั้งหนึ่งฮองเฮาเกิดอาการโคม่าจากการสูญเสียเลือดจึงให้นางกลืนมุกโลหิตลงไป ไม่ทันไรนักนางก็ฟื้นขึ้นมาสีหน้าดูดีเต็มไปด้วยเลือดฝาดยิ่งกว่าแต่ก่อนเสียอีก นั่นถือเป็นผลลัพธ์ที่เยี่ยมยอดของมุกโลหิต แต่ว่าหลังจากผ่านไปร้อยปี พวกมันก็ได้ถูกขโมยออกไปจากสุสานอย่างไร้ร่องรอย การที่สมบัติล้ำค่านี้ตกมาอยู่ในน้ำมือของพวกเราเหล่าเซียนนักประณามแห่งหยินก็ถือ เป็นลิขิตสวรรค์แล้วสินะ ไข่มุกโลหิต นักประณามแห่งหยินกาฝากหลอนจิต ถึงแม้ว่าจะไม่เข้าใจในสิ่งที่แกพูดออกมา แต่ที่รู้คือแกกำลังทำเรื่องชั่วๆอยู่แน่นอน เรื่องชั่วๆข้าไม่มีงานอดิเรกแบบนั้นหรอก อ้า เร็วมาก เร็วหรือ แค่นี้ยังช้าอยู่นะ ก่อนอื่นต้องจัดการของชำรุดเสียก่อน จัดการยังไงนั่นเหรอ กินแม่งเลยสิ อืมงอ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 ม สามารถเปิดกระโหลกได้ บ้านะในสารานุกรมไม่ได้เขียนไว้นี่ ผีบ้าอะไรทำท่าชวนอ้วกสุดๆ ค่อยอ้วกละกันปู่ของเจ้าไม่มีเวลามาเล่นด้วยแล้ว ลาก่อน คิดจะหนี หรือ เฮ้ย ไอ้ยาอะไรกันเนี่ย พันธนาการนิรันดร์แห่งฟ้าดินมันเป็นอาวุธวิเศษของลัทธิเต่าที่ใช้จับพวกปีศาจร้ายโดยเฉพาะวันนี้ข้าเจินส่วนจะเก็บแต้มจากเจ้านี่แหละ ด้ายสีชาดมีเหรียญหยินหยางนำมาแปะไว้ที่ปีศาจร้ายส่วนอีกด้านก็แปะกับแม่ผาธรณีต่อให้ร้ายกาจแค่ไหนก็หนีไม่ได้ง่ายๆเอาไปกินซะ อึ อึ เจ้าปีศาจยอมให้จับซะดีๆ เซียนวอยเซียนเฮ้ย เจ้าทำให้ข้าโมโหแล้ว เฮ้ยอาวุธวิเศษทำอะไรไม่ได้ทั้งๆที่เป็นปีศาจแต่อาวุธวิเศษก็ทำอะไรไม่ได้เลยต้องจดเอาไว้แล้ว เป็นเซียนเว้ยไอ้ระยำ ความเร็วค่อนข้างสูงนิสัยขี้หงุดหงิด กรงเล็บทั้งสองคมกริบตัดได้ทั้งดินทั้งหินหุบปาก เหมาะที่จะเป็นช่างก่ออิฐแต่ว่าเจ้าไม่เจ็บมือบ้างหรอ ข้าจะเจ็บไม่เจ็บมือก็ไปถามพี่ป้านาอาจะดูตกลงจะสู้กันหรือไม่สู้ ไม่เจ็บ หรืองั้น แบบนี้เป็นไง ข้าบันทึกภาพเจ้าลงในสารานุกรมละมาดูหน่อยสิ มีเลวใช่มิล่ะ อะไรของมันวะ งั้น ตอนนี้เราก็มาเข้าประเด็นกันเถอะ ไอ้พวกโง่ทั้งหลายใครอ้วกเสร็จแล้วก็มาตรงนี้ อ้วกเสร็จแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยมีเท่าคนที่ฉลาดล้ำเลิศจะโดนเจ้าปีศาจหัวกลวงหลอกได้พี่น้องทุกคนจงหยิบอุปกรณ์ทำกับข้าวออกมาเตรียมตัว พวกแกมาจากไหน มีจุดประสงค์อะไร มีคนเดียวหรือเป็นกลุ่ม แล้วซ่อนตัวอยู่ที่ไหน พวกเจ้าเป็นตัวอะไรกันแน่อึเป็นวิชามารแขนงใหม่หรือ หรือว่าพวกเลือดผสมนอกรีต ถ้าแกไม่พูด แกไม่ได้ไปคุยกับรากมะม่วงแน่อึ อ้อ วุ่นวายซะจริง บอกแล้วว่าข้าเป็นเซียน